ภาพของตลาดหุ้นไทยในช่วงที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะมีการพักฐานบ้างนะคะ แนวโน้มหลังจากนี้จะเป็นยังไง พูดคุยทิศทางหุ้นไทยบ่ายนี้พร้อมกับปรับกลยุทธ์นะคะ ไปกับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.เมย์แบงก์กิมเองนะคะ อยู่ในสายกับคุณมยุรีโชวิกรานค่ะ คุณมยุรีสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ภาพของเส้นเด็กไทยในช่วงบ่ายนี้ แนวโน้มจะยังคงสดใสต่อเนื่องไหมคะ
เราคิดว่าน่าจะยังแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ
ค่ะ
จุดบวกลบนะคะ ยังคงเรียกว่าขึ้นไปเนี่ยน่าจะมีแรงขายทำกำไรระหว่างทางขึ้นมาพอสมควรเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ ถึงแม้ว่านะคะ วันนี้เนี่ยเราตั้งข้อสังเกตว่าหุ้นขนาดใหญ่นะคะ โดยเฉพาะแบงค์นะคะ เอส ซี บี แบงก์กรุงเทพ เค ที เอ่อ เค-Bank นะคะ เป็นหุ้นที่มีวอลุ่มการซื้อขายสูงสุดในห้าอันดับแรกของวันนี้เลยทีเดียวนะคะ เราประเมินว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นผลมาจากกระแสเงินทุนต่างชาตินะคะ ที่เข้าลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นเรียกว่าเป็นระลอกสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสกันในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายนะคะ เราเชื่อว่านักลงทุนต่างชาติคงจะซื้อเต็มที่อย่างมากคือต้นสัปดาห์หน้านะคะ ก็คือจะเป็นเรียกว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเขาคงจะไปเรียกว่าไปลาหยุดยาว แล้วก็กว่าจะกลับมากันอีกทีก็คือสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ค่ะ
กองทุนต่างชาตินะคะ ที่เชื่อว่านะคะ ตัวหน้าผาทางด้านการคลังที่น่าจะต้องมีข้อสรุปภายในสุดสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่าสภาคองเกรสเองเนี่ยของสหรัฐอเมริกาจะปิดทำการนะคะ ในวันที่ สิบห้า ธันวาคมถ้าตลาดเชื่อว่าน่าจะผ่านไปได้เนี่ย เราคิดว่าในส่วนของตัวกระแสเงินทุนต่างชาติน่าจะเป็นเรียกว่าเข้ามาทยอยสะสมหุ้นในช่วงสุดท้ายนะคะ ก็คือสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตลาดในช่วงนี้ก็คงจะเรียกได้ว่าแกว่งตัวนะคะ เป็นลักษณะ sideway to sideway up คือเป็นลักษณะไต่ระดับขึ้นไป แล้วก็คงจะไปชนกับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ซึ่งเป็น Set Index ที่เรียกได้ว่าทั้งเมย์แบงก์กิมเอง แล้วก็ในตลาดเองเนี่ยก็มองกันเอาไว้นะคะ ก็คงจะไปชนกันตรงนั้นอีกที แต่ถามว่าจะไปได้ไกลกว่านั้นหรือไม่นะคะ คงต้องประเมินกันถึงเรื่องของตัวกระแสเงินทุนต่างชาติเป็นสำคัญนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะปรึกษาคุณมยุรีโทรเข้ามาได้นะคะ เปิดกันสักหนึ่งสายนะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่งถึงสามนะคะ แต่ว่าดัชนีหุ้นที่ถ้าหากมีการเข้ามาทยอยซื้อและดันให้ดัชนีขึ้นไปอย่างต่อเนื่องช่วงนี้นี่มองว่าเป็นจังหวะของการทำกำไรไหมคะ
เราคิดว่าตรง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อะได้เห็นแน่ๆนะคะ
ค่ะ
ก็นักลงทุนที่มีหุ้นแบงค์นะคะ โดยเฉพาะเรียกได้ว่าแบงค์ใหญ่นะคะ ที่ต้องเรียนว่าเมย์แบงก์กิมเองเนี่ยเราเราให้แนะนำมาตลอดเนี่ยก็น่าจะไปรอขายกันตรงแถวบริเวณสัก
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดบวกลบนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในช่วงสัปดาห์หน้า เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะมีการรายงานนะคะ ตัวสินเชื่อนะคะ เดือนพฤศจิกายนของกลุ่มแบงก์จะเริ่มทยอยประกาศออกมานะคะ เราเราเชื่อว่าน่าจะเห็นโมเมนตัมหรือว่าน่าจะเห็นสัญญาณของสินเชื่อที่เติบโตต่อเนื่องนะคะจะอยากจะให้จับตากลุ่ม แบงก์กรุงเทพให้ดีๆนะคะเพราะว่าสินเชื่อในเดือนกันยานะคะตุลาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสินเชื่อที่ติดลบนะคะเป็นแบงก์เดียวที่ติดลบนะคะถ้าสัญญาณนะคะตัวสินเชื่อเดือนพฤศจิกายนเนี่ยของแบงก์กรุงเทพกลับมาเป็นการขยายตัวนะคะแล้วก็มีโมเมนตัมเป็นเชิงบวกได้ต่อในเดือนธันวาคมเนี่ยเราคิดว่าแบงก์กรุงเทพน่าจะกลับขึ้นมาได้เด่นทีเดียวนะคะตอนนี้ก็ยังคงเป็นหุ้นที่
ค่ะ
laggard ถึงแม้จะขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วก็ตามนะคะ
ก็น่าจะรับได้อยู่นะคะ
ค่ะเราคิดว่าแบงก์กรุงเทพนะตรงนี้ถามว่าขึ้นมาจากตรงบริเวณที่ทางเมย์แบงก์กิมเองได้ทยอยเน้นให้ทยอยสะสมตรงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาสิบกว่าบาทแล้วนะคะแต่ถามว่าน่าสนใจยังซื้อได้ต่อไหมเราคิดว่าสองร้อยซึ่งเป็นไฮเดิมของแบงก์กรุงเทพเราคิดว่าได้เห็นนะคะในช่วงสั้นนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะการซื้อเก็งกำไรได้เหมือนกันนะคะ
ได้เห็นนะคะ ค่ะ ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นยังน่าสนอยู่นะคะสำหรับบี
ค่ะ
บี แอล แบงก์กรุงเทพนะคะ ไปที่สายนักลงทุนมารออยู่แล้วนะคะ คุณไพรัตน์อยากปรึกษาคุณมยุรีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากทราบว่า
ค่ะ
คิว Hub แนวแนวรับเท่าไหร่คะ
ค่ะ ตัวเดียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนตัว Q House นะคะต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยปิดในช่วงเช้าสองบาทสิบหกนะคะซึ่งเป็นแนวรับเลยนะคะสองบาทสิบหกต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยระหว่างชั่วโมงการซื้อขายมีหลุดด้วยแล้วก็มีการฟื้นตัวกลับนะคะก็คิดว่าต้องไม่หลุดสองบาทสิบหกนะคะในในในวันนี้นะคะหรือว่าระดับปิดต้องไม่หลุดสองบาทสิบหกถ้าถ้าหลุดเนี่ยอยากจะแนะนำให้นักลงทุนอาจจะต้องคัดลอสนะคะแล้วก็กลับมารอดูกันตรงแถวบริเวณสองบาทห้าสตางค์นะคะเพราะว่าทางเทคนิคเองเนี่ยสัญญาณค่อนข้างเรียกว่าแกว่งตัวนะคะแล้วถ้าเกิดว่าหลุดตรงแถวสองหนึ่งหกเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่เกิดแรงขายได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ มีมาอีกสายหนึ่งนะคะ ไปที่สายของคุณอาซิมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ มี มี เดี๋ยวนะคะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าอย่างนี้ถามทาง Twitter นะคะ พอดีมีนักลงทุนนะคะ ถามเข้ามาว่าระหว่าง ซี เค กับ ไอ ที ดี นะคะ แนะนำตัวไหนดีคะ
เอ่อต้องเรียนว่านะคะในส่วนตัวปัจจัยพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ
เทียบกันแล้วก็คือมันต้องเรียนว่าค่อนข้างเสี่ยงนะคะแต่ว่ามันมีประเด็นของการเก็งกำไรในแต่ละตัวเหมือนกันนะคะในส่วนตัว
ค่ะ
ไอ ที ดี เนี่ยต้องเรียกว่าผลประกอบการไม่ได้ดีเลยนะคะขาดทุนนะคะถึงแม้ว่างานจะมีอยู่ในมือเนี่ยเป็นระดับแสนล้านนะคะแต่ว่า margin ที่ที่ที่ทำได้เนี่ยค่อนข้างจะแย่นะคะหรือว่าต่ำแล้วก็มีหนี้ที่สูงด้วยแต่ ไอ ที ดี ที่ขึ้นมามันขึ้นมาด้วยโครงการทวายที่พม่านะคะซึ่งโครงการนี้เนี่ยรัฐบาลของไทยเองนะคะก็เรียกว่าออกหน้านะคะในการที่จะ
ค่ะ
เดินหน้าตัวผลักดันตัวโครงการทวายนี้ให้เดินหน้าต่อไปได้ซึ่งถ้าเดินหน้าต่อไปได้นะคะแล้วก็ ไอ ที ดี สามารถที่จะเรียกได้ว่าทำโครงการตรงนี้เนี่ยออกมาในลักษณะที่มีเรื่องของโครงการนะคะกองทุน Infrastructure Fund ได้ด้วยเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นจุดที่เปลี่ยนสำหรับตัว ไอ ที ดี นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถามว่า ไอ ที ดี กับ ซี เค ไอ ที ดี มีความเสี่ยงเยอะกว่านะคะก็นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ได้จำกัดเนี่ยเป็นคิดว่า
ค่ะ
ไอ ที ดี ไม่น่าจะเป็นทางเลือกนะคะส่วนตัว ซี เค เนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ไอ ที ดี นะคะเพราะว่าความเสี่ยงน่าจะต่ำกว่านะคะเพราะว่า ในส่วนของตัวโครงการไซยบุรีเองเนี่ยตอนนี้ก็ได้มีการเดินหน้าไปแล้วนะคะแล้วก็เราประเมินว่าตัว ซี เค ในปีหน้าอาจจะมีการดึงนะคะตัว ซี เค Power ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของ ซี เค นะคะแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนะคะออกมาจดทะเบียนนะคะในตลาดหุ้นนะคะก็คือจะมีการ
อืม
spin off ในในปีหน้านะคะเท่าที่เราประเมินดูมันก็จะเป็นตัวต่อยอดให้กับ
ค่ะ
ซี เค แล้วก็สามารถที่จะทำให้ ซี เค สามารถระดมเงินทุนได้นะคะคือมีกำไรจากจากตัวบริษัทลูกตรงนี้เนี่ยแล้วเอาไปจ่ายหนี้คืนหนี้ตอนนี้เขาก็อยู่ในระดับสูงคือ ดี อี ทั้ง ไอ ที ดี อยู่สี่เท่านะคะ ซี เค อยู่ประมาณสามเท่าเนี่ยซึ่งมันค่อนข้างจะสูงนะคะก็อาจจะทำให้ตัวสถานะทางด้านการเงินของ ซี เค เนี่ยลงมาได้แล้วเราเชื่อว่าตัวโครงการไซยบุรีที่เริ่มก่อสร้างเดินหน้าไปตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวผลประกอบการของ ซี เค กลับมาเป็นบวกหรือว่ากลับมามีกำไรได้นั้นเนี่ยความเสี่ยงของ ซี เค ดูจะมีจำกัดมากกว่า ไอ ที ดี อะค่ะวันนี้ก็ต้องต้องเรียนกับนักลงทุนว่า
ค่ะ
ท่านไหนที่รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยก็ต้องประเมินเอานะคะว่าคุณจะเก็งกำไรไปกับตัว ไอ ที ดี หรือเปล่ากับโครงการของทวายอะค่ะ
ค่ะสำหรับ ซี เค ราคาเป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่คะ Maybank กิมเอ็งให้
ราคาเป้าหมายของ
ค่ะ
Maybank กิมเองเราอยู่ที่สิบเอ็ดบาทนะคะแต่ตอนนี้ก็คือขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะคะก็เอ่อเรียกได้ว่าราคาหุ้น ซี เค ขึ้นมาเป็นแท่งเนี่ยประมาณห้าวันติดแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาก็ยังไม่อยากแนะนำให้นักลงทุนรีบกระโจนเข้าไปซื้อในวันที่ในในกราฟหุ้นที่มีลักษณะนี้นะคะคือวิ่งขึ้นมา
ค่ะ
สามสี่ วันติดอย่างนี้เนี่ยเราคิดว่ารอเขาพักฐานหรือว่ามีการย่อตัวลงมาแล้วค่อยกลับมาพิจารณากันอีกทีจะดีกว่า
ค่ะ ถ้างั้นขอแนวรับสำหรับ ซี เค ด้วยค่ะ
ซี เค นะคะในส่วนของตัวแนวรับเองเนี่ยต้องเรียนว่า เขาทำ new high ในระดับ week ไปแล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ
ถ้าดูกันในระดับมัน
ค่ะ
นะคะก็ต้องเรียนว่าในระดับมันก็เรียกว่าเบรกขึ้นมาแล้วนะคะก็ ในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะเห็นตรงแนวต้านนะคะตรงแถวประมาณสิบสามบาทแล้วก็แนวรับเนี่ยเป็นคิดว่าตรงแถว สักสิบเอ็ดบาทต้นๆเนี่ยก็ดูน่าสนใจถ้าจะเกิดว่าอยากสนใจเข้ามาเก็งกำไรตัว ซี เค
ค่ะ สิบเอ็ด บาทต้นๆนะคะ ตอนนี้ราคาหน้ากระดาน
ค่ะ
สิบเอ็ด บาทหกสิบนะคะสุดท้ายนะคะ
สิบเอ็ดบาทหกสิบใช่ค่ะ
ขอถามสั้นๆอีกตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ซี พี โอ นะคะ ดูแนวโน้มราคาเริ่มฟื้นแล้วมองว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็ต้องเรียนว่าในส่วนตัว ซี พี แอล เองเนี่ยมีโฟลว์หรือว่ามีกระแส เรียกว่ามีแรงซื้อจากนักทุนต่างชาตินะคะมันก็เลยมีการกระชากขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะก็ ต้องเรียนว่าถ้ามองกันตรงนี้แล้วเนี่ยมองกันในแง่ของทางเทคนิคล้วนๆเลยนะคะก็อาจจะเห็นตรงบริเวณ สี่สิบสี่ บาทจนถึง สี่สิบห้า บาทได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับตัว C เอ่อสำหรับตัว ซี พี แอล นะคะแล้วก็
ค่ะ
ประเด็นที่น่าจะเป็นตัว support นะคะก็คือเรื่องของนะคะมุมมองทางด้าน
ค่ะ
สามร้อยบาทนะคะที่ที่จะเริ่มกันในวันที่หนึ่งมกราคมนะคะก็คงจะเป็นตัวผลักดันตัวยอดขายให้กับทาง
อ๋อ ค่ะ
ซี พี ออล ได้ในปีหน้าเหมือนกันค่ะราคาเหมาะสมที่เมย์แบงก์กิมเองให้ไว้คือสี่สิบสี่บาท
สี่สิบสี่ บาทนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณเบนมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณมยุรีชวิกรานนะคะ จากบล.เมย์แบงก์กิมเองสำหรับ ซี พี โอ ขึ้นมา สี่สิบสอง บาทแล้วเชิงเทคนิคนะคะ น่าจะไปถึง สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ต้องบอกว่าเชิงเทคนิคนะคะ ราคาเป้าหมายให้ที่ สี่สิบสี่ บาทนะคะ ข่าวดีก็คือเรื่องของค่าแรง สามร้อย บาท ก็จะทำให้คนมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น แล้วก็มาซื้อของใน เซเว่น อีเลฟเว่น เพิ่มขึ้น ก็สอดคล้องกับบริษัท ซี พี แรม นะคะ ที่มีการเพิ่มกำลังการผลิต เพื่อที่จะป้อนอาหารเข้าสู่ ซี พี โอ นั่นเองนะคะ